บทที่ 21 คำสารภาพของศิษย์ เราเป็นศิษย์รุ่นปลายอ้อปลายเขม อยู่ห่างไกล และมีความขี้เกียจเป็นปกติ ก่อนที่เราจะไปวัด เราไม่เคยสนใจทำอะไรจริงจังยาวนาน คือเราสนใจทำจริงจัง แต่ก็ประเดี๋ยวเดียว เมื่อเราได้ไปวัดด้วยความอยากเห็นอยากรู้ เหมือนที่เพื่อนบางคนเขารู้เขาเห็น เราจึงพยายามทำ แต่มันไม่ได้ ความพยายามของเราก็เลยลดน้อยถอยลง ตามวันเวลาที่ผ่านไป แต่ความอยากของเรามันไม่ได้หมดไปด้วย พอขี้เกียจหนักเข้า เราจึงถามหลวงปู่ว่า หนูขี้เกียจเหลือเกินค่ะ จะทำยังไงดี เราจำได้ว่าท่านนั่งเอนอยู่ พอเรากราบเรียนถาม ท่านก็ลุกขึ้นนั่งฉับไว มองหน้าเราแล้วบอกว่า ถ้าข้าบอกแกไม่ให้กลัวตาย แกจะเชื่อข้าไหมล่ะ เราเงียบเพราะไม่เข้าใจที่ท่านพูดตอนนั้นเลย อีกครั้งหนึ่งปลอดคน เรากราบเรียนถามท่านว่า คนขี้เกียจอย่างหนูนี้มีสิทธิ์ถึงนิพพานได้หรือไม่ หลวงปู่ท่านนั่งสูบบุหรี่ยิ้มอยู่และบอกเราว่า ถ้าข้าให้แกเดินจากนี่ไปกรุงเทพ แกเดินได้ไหม เราเงียบแล้วยิ้มแห้งๆ ท่านจึงพูดต่อว่า ถ้าแกกินข้าว3 มื้อ มันก็มีกำลังวังชา เดินไปถึงได้ ถ้าแกกินข้าวมื้อเดียว มันก็พอไปถึงได้แต่ช้าหน่อย แต่ถ้าแกไม่กินข้าวไปเลย มันคงไปไม่ถึงใช่ไหมล่ะ เรารู้สึกเข้าใจความข้อนี้ซึมซาบเลยทีเดียว แล้วหลวงปู่ท่านก็พูดต่อว่า เรื่องธรรมงธรรมะอะไร ข้าพูดไม่เป็นหรอก ข้าก็เป็นแต่พูดของข้าอย่างนี้แหละ บทที่ 22 ทัศนะต่างกัน เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันในวงของผู้ปฏิบัติธรรม หลวงปู่ท่านได้ให้โอวาทเตือนผู้ปฏิบัติไว้ว่า การมาอยู่ด้วยกันปฏิบัติด้วยกันมากเข้า ย่อมมีเรื่องกระทบกระทั่งกันเป็นธรรมดา ตราบใดที่ยังเป็นปุถุชนคนธรรมดาอยู่ ทิฏฐิความเห็นย่อมต่างกัน ขอให้เอาแต่ส่วนดีมาสนับสนุนกัน อย่าเอาเลวมาอวดกัน การปรามาสพระก็ดี การพูดจาจาบจ้วงในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หรือท่านที่มีศีลมีธรรมก็ดี จะเป็นกรรมติดตัวเราและขัดขวางการปฏิบัติธรรมในภายหน้า ดังนั้นหากเห็นใครทำความดี ก็ควรอนุโมทนายินดีด้วย แม้ต่างวัดต่างสำนักหรือแบบปฏิบัติต่างกันก็ตาม ไม่มีใครผิดหรอก เพราะจุดมุ่งหมายต่างก็เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เช่นกัน เพียงแต่เราจะทำให้ดี ดียิ่ง ดีที่สุด ขอให้ถามตัวเราเองเสียก่อนว่า แล้วเราล่ะ ถึงที่สุดแล้วหรือยัง บทที่ 23 อุเบกขาธรรม เรามักจะเห็นการกระทำที่เป็นคำพูดและการแสดงออกอยู่บ่อยๆ ส่วนการกระทำที่เป็นการนิ่ง ที่เรียกว่ามีอุเบกขานั้นมักไม่ค่อยได้เห็นกัน ในเรื่องการสร้างอุเบกขาธรรมขึ้นในใจนั้น ผู้ปฏิบัติใหม่เมื่อได้เข้ามารู้ธรรมเห็นธรรม ได้พบเห็นสิ่งแปลกๆ และคุณค่าของพุทธศาสนา มักเกิดอารมณ์ความรู้สึกว่า อยากชวนคนมาวัดมาปฏิบัติให้มากๆ โดยลืมดูพื้นฐานจิตใจของบุคคลที่กำลังจะชวน ว่าเขามีความสนใจมากน้อยเพียงใด หลวงปู่ท่านบอกว่า ให้ระวังให้ดีจะเป็นบาป เปรียบเสมือนกับการจุดไฟไว้ตรงกลางระหว่างคนสองคน ถ้าเราเอาธรรมะไปชวนเขา เขาไม่เห็นด้วย ปรามาสธรรมนี้ซึ่งเป็นธรรมของพระพุทธเจ้า ก็เท่ากับเราเป็นคนก่อ แล้วเขาเป็นคนจุดไฟ บาปทั้งคู่ เรียกว่า เมตตาจะพาตกเหว แล้วท่านยกอุทาหรณ์สอนต่อว่า เหมือนกับมีชายคนหนึ่งตกอยู่ในเหวลึก มีผู้จะมาช่วยคนที่หนึ่งมีเมตตาจะมาช่วย เอาเชือกดึงขึ้นจากเหว ดึงไม่ไหวจึงตกลงไปในเหวเหมือนกัน คนที่สองมีกรุณามาช่วยดึงอีก ก็ตกลงเหวอีก คนที่สามมีมุทิตามาช่วยดึงอีก ก็พลาดตกเหวอีกเช่นกัน คนที่สี่สุดท้ายเป็นผู้มีอุเบกขาธรรม เห็นว่าเหวนี้ลึกเกินกว่ากำลังของตนที่จะช่วย ก็มิได้ทำประการใดๆ ทั้งที่จิตใจก็มีเมตตาธรรมที่จะช่วยเหลืออยู่ คนสุดท้ายนี้จึงรอดชีวิตจากการตกเหวตาม เพราะอุเบกขาธรรมนี้แล บทที่ 24 ให้รู้จักบุญ การทำบุญทำกุศลนั้น โปรดอย่านึกว่าจะต้องหอบข้าวหอบของไปใส่บาตรที่วัดทุกวัน หรือบุญจะเกิดได้ก็ต้องทอดกฐิน สร้างโบสถ์สร้างศาลา และอื่นๆอย่างที่เขาโฆษณาขายบุญกัน ทั้งทางวิทยุ หนังสือพิมพ์ และใบเรี่ยรายกันเกลื่อนกลาด จนรู้สึกว่าจะต้องเป็นภาระที่ต้องบริจาคเมื่อไปวัดหรือสำนักนั้นๆเป็นประจำ บทสวดมนต์ชื่อพระพุทธชัยมงคลคาถา ที่ขึ้นต้นด้วยพาหุง มีอยู่ท่อนหนึ่ง ซึ่งกล่าวถึงพระพุทธเจ้าทรงชนะมารคือกิเลสว่า ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท แปลว่า พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นจอมปราชญ์ทรงชนะมารคือกิเลสด้วยวิธีบำเพ็ญบารมีธรรมคือความดี มีการบริจาคทานเป็นต้น พระพุทธเจ้าทรงสอนการทำบุญทำกุศล ด้วยการให้ทาน รักษาศีลและสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา ให้ทานทุกครั้งให้ทำลายความโลภคือกิเลสทุกครั้ง รักษาศีลเจริญภาวนา เพื่อทำลายความโกรธ ความเห็นแก่ตัว ให้ใจสะอาด ใจไม่เศร้าหมอง มองเห็นบาปบุญคุณโทษได้ทุกครั้ง ทำได้ดังนี้จึงชื่อว่าทำตามพระพุทธเจ้า บทที่ 25 อุบายวิธีทำความเพียร ครั้งหนึ่งที่ได้สนทนาปัญหาธรรมกับหลวงปู่ ท่านเล่าให้ผู้เขียนฟังว่า เขามาถามปัญหาข้า ข้าก็ตอบไม่ได้อยู่ปัญหาหนึ่ง ผู้เขียนเรียนถามท่านว่า ปัญหาอะไรครับ ท่านเล่าว่า เขาถามว่า ขี้เกียจปฏิบัติจะทำอย่างไรดี หลวงปู่หัวเราะก่อนที่จะตอบต่อไปว่า บะ ขี้เกียจก็หมดกันก็ไม่ต้องทำสิ สักครู่ท่านจึงเมตตาสอนว่า มันทำเข้าไว้ ถ้าขี้เกียจให้นึกถึงข้า ข้าทำมา50 ปี อุปัชฌาย์ข้าเคยสอนไว้ว่า ถ้าวันไหนยังกินข้าวอยู่ ก็ต้องทำ วันไหนเลิกกินข้าว นั่นแหละถึงไม่ต้องทำ บทที่ 26 พระเก่าของหลวงปู่ สำหรับพระเครื่องแล้ว พระสมเด็จวัดระฆังเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักเลงพระ ว่าเป็นของหายากและมีราคาแพง ใครได้ไว้บูชานับเป็นมงคลอย่างยิ่ง หลวงปู่ได้สอนว่า การนับถือพระเช่นนี้เป็นสิ่งที่ดี แต่เป็นดีภายนอก มิใช่ดีภายใน ท่านบอกว่า ให้หาพระเก่าให้พบ นี่สิของแท้ของดีจริง ผู้เขียนเรียนถามท่านว่า พระเก่าหมายความว่าอย่างไรครับ ท่านว่า ก็หมายถึงพระพุทธเจ้านะสิ นั่นท่านเป็นพระเก่า พระโบราณ พระองค์แรกที่สุด บทที่ 27 ข้อควรคิด การไปวัดไปไหว้พระตลอดจนการสนทนาธรรมกับท่าน สมควรที่จะต้องมีความตั้งใจและเตรียมให้พร้อมที่จะรับธรรมจากท่าน มิฉะนั้นก็อาจเกิดเป็นโทษได้ ดังเรื่องต่อไปนี้ ปกติของหลวงปู่ท่านมีความเมตตาอบรมสั่งสอนศิษย์และสนทนาธรรมกับผู้สนใจตลอดมา วันหนึ่งมีผู้มากราบนมัสการท่าน และเรียนถามปัญหาต่างๆ จากนั้นจึงกลับไป หลวงปู่ท่านได้ยกเป็นคติเตือนใจให้ผู้เขียนฟังว่า คนที่มาเมื่อกี้ หากไปเจอพระดีแล้วก็ลงนรก ไม่ไปสวรรค์นิพพานหรอก ผู้เขียนจึงเรียนถามท่านว่า เพราะเหตุไรครับ ท่านตอบว่า ก็จะไปปรามาสพระท่านนะสิ ไม่ได้ไปเอาธรรมจากท่าน หลวงปู่เคยเตือนพวกเราไว้ว่า การไปอยู่กับพระอรหันต์อย่าอยู่กับท่านนาน เพราะเมื่อเกิดความมักคุ้นแล้ว มักทำให้ลืมตัว เห็นท่านเป็นเพื่อนเล่น คุยเล่นหัวท่านบ้าง ให้ท่านเหาะให้ดูบ้าง ถึงกับออกปากใช้ท่านเลยก็มี การกระทำเช่นนี้ถือเป็นการปรามาสพระ ลบหลู่ครูอาจารย์และเป็นบาปมาก ปิดกั้นทางมรรคผลนิพพานได้ จึงขอให้พวกเราสำรวมระวังให้ดี บทที่ 28 ไม่พยากรณ์ เกี่ยวกับเรื่องปฏิบัติธรรมแล้วจะได้สำเร็จมรรคผลนิพพานหรือไม่ เคยมีพระภิกษุท่านหนึ่งได้มากราบนมัสการและเรียนถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่ครับ กระผมจะได้สำเร็จหรือไม่ หลวงปู่ช่วยพยากรณ์ทีครับ หลวงปู่นิ่งสักครู่หนึ่งก่อนตอบว่า พยากรณ์ไม่ได้ พระภิกษุรูปนั้นได้เรียนถามต่อว่า เพราะเหตุไรหรือครับ หลวงปู่จึงตอบว่า ถ้าผมบอกว่าท่านจะได้สำเร็จ แล้วท่านเกิดประมาทไม่ปฏิบัติต่อ มันจะสำเร็จได้อย่างไร และถ้าผมบอกว่าท่านจะไม่สำเร็จ ท่านก็คงจะขี้เกียจและละทิ้งการปฏิบัติไป นิมนต์ท่านทำต่อเถอะครับ บทที่ 29 จะตามมาเอง หลายปีมาแล้ว มีพระภิกษุรูปหนึ่งได้มาบวชปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดสะแก ก่อนที่จะลาสิกขาเข้าสู่เพศฆราวาส ท่านได้นัดแนะกับเพื่อนพระภิกษุที่จะสึกด้วยกัน3 องค์ว่า เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนสึกพวกเราจะไปกราบขอให้หลวงปู่พรมน้ำมนต์และให้พร ท่านได้เล่าให้ผู้เขียนฟังว่า ขณะที่หลวงปู่พรมน้ำมนต์ให้พรอยู่นั้น ท่านก็นึกอธิษฐานอยู่ในใจว่า ขอความร่ำรวยมหาศาลขอลาภขอผลพูนทวีมีกินมีใช้ไม่รู้หมด จะได้แบ่งไปทำบุญมากๆ หลวงปู่หันหน้ามามองหลวงพี่ที่กำลังคิดละเมอเพ้อฝันถึงความร่ำรวยนี้ ก่อนที่จะบอกว่า ท่านที่ท่านคิดน่ะมันต่ำ คิดให้มันสูงไว้ไม่ดีหรือ แล้วเรื่องที่ท่านคิดน่ะจะตามมาทีหลัง บทที่ 30 แนะวิธีวางอารมณ์ หลวงปู่เคยพูดเสมอว่า ผู้ปฏิบัติต้องหมั่นตามดูจิตรักษาจิต สำหรับคนที่ไม่เคยปฏิบัติแล้ว ไม่รู้จะดูที่ไหน จะดูอะไร รู้สึกสับสน แยกไม่ถูก เพราะไม่เคยดู ไม่เคยสังเกตอะไร เคยอยู่แต่ในความคิดปรุงแต่ง อยู่กับอารมณ์แต่แยกอารมณ์ไม่ได้ ยิ่งคนที่ยังไม่เคยบวช คนที่อยู่ในโลกแบบวุ่นวาย ยิ่งดูจิตของตนได้ยาก หลวงปู่ได้เปรียบให้ผู้เขียนฟัง โดยท่านได้กำมือและยื่นนิ้วกลางมาข้างหน้าผู้เขียนว่า เราภาวนาทีแรกก็เป็นอย่างนี้ สักครู่ท่านก็ยื่นนิ้วชี้ออกมา สักครู่ก็ยื่นนิ้วนางพร้อมกับมือไหวเล็กน้อย และท่านก็ยื่นนิ้วหัวแม่มือและนิ้วก้อยออกมาตามลำดับ จนครบ5 นิ้ว ท่านทำมือโคลงไปโคลงมา เปรียบการภาวนาของนักปฏิบัติที่จิตแตก ไม่สามารถรวมใจให้เป็นหนึ่งได้ ผู้ฝึกจิตถ้าทำจิตให้มีอารมณ์หลายอย่างจะสงบไม่ได้ และไม่เห็นสภาพของจิตตามเป็นจริง ถ้าทำจิตใจให้ดิ่งแน่วแน่อยู่ในอารมณ์อันเดียวแล้ว จิตก็มีกำลังเปล่งรัศมีแห่งความสว่างออกมาเต็มที่ มองสภาพของจิตตามความเป็นจริงได้ว่าอะไรเป็นจิต อะไรเป็นกิเลส อะไรที่ควรรักษา อะไรที่ควรละ บทที่ 31 อย่าพูดมาก เวลาปฏิบัติ พอจะได้ดีหน่อย มันก็อยากจะพูด อยากจะเล่าให้ใครฟัง จริงไหมละแก ข้ารู้ ข้าก็เคยเป็นมา หลวงปู่ท่านกล่าวแล้วเล่าเรื่องเป็นอุทาหรณ์ว่า มีพระองค์หนึ่ง ปฏิบัติจิตสงบดี แล้วเกิดนิมิตเห็นพระพุทธเจ้านับร้อยองค์เดินเข้ามาหา ท่านมีความปีติเอิบอิ่มยินดีมาก อยากจะเล่าให้หมู่เพื่อนฟัง ตอนเช้าจึงเล่าผลการปฏิบัติของตนให้หมู่เพื่อนทราบ ผลปรากฏว่า พระรูปนั้นทำสมาธิอีกเป็นเดือน ก็ยังไม่ปรากฏจิตสงบดีถึงระดับที่เคยนั้นเลย ถึงตรงนี้ท่านสั่งเลยว่า แกจำไว้เลยนะ คนที่ทำเป็น เขาไม่พูด คนที่พูดนั่นยังทำไม่เป็น บทที่ 32 เชื่อจริงหรือไม่ สำหรับผู้ปฏิบัติแล้ว คำดุด่าว่ากล่าวของครูอาจารย์ นับเป็นเรื่องสำคัญและมีคุณค่ายิ่ง หากครูบาอาจารย์เมินเฉยไม่ดุด่าว่ากล่าว ก็เหมือนเป็นการลงโทษ ผู้เขียนเคยถูกหลวงปู่ดุว่า แกยังเชื่อไม่จริง ถ้าเชื่อจริง พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ ต้องเชื่อและยอมรับพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แทนที่จะเอาความโลภมาเป็นที่พึ่ง เอาความโกรธมาเป็นที่พึ่ง เอาความหลงมาเป็นที่พึ่ง หลวงปู่ท่านกล่าวกับผู้เขียนว่า โกรธ โลภ หลงเกิดขึ้น ให้ภาวนา แล้วโกรธ โลภ หลงจะคลายลง ข้ารับรอง ถ้าทำแล้วไม่จริง ให้มาด่าข้าได้ บทที่ 33 คิดว่าไม่มีดี ผู้ปฏิบัติส่วนใหญ่มักจะไม่พอใจในผลการปฏิบัติของตน โดยที่มักจะขาดการไตร่ตรองว่า สาเหตุนั้นเป็นเพราะอะไร ดังที่เคยมีลูกศิษย์คนหนึ่งของหลวงปู่ ได้มานั่งบ่นให้ท่านฟังในความอาภัพอับวาสนาของตนในการภาวนาว่า ตนไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นสิ่งต่างๆภายในมีนิมิตภาวนาเป็นต้น ลงท้ายก็ตำหนิว่า ตนนั้นไม่มีความรู้อรรถรู้ธรรมและความดีอะไรเลย หลวงปู่นั่งฟังอยู่สักครู่ ท่านจึงย้อนถามลูกศิษย์จอมขี้บ่นผู้นั้นว่า แกแน่ใจหรือว่าไม่มีอะไรดี แล้วแกรู้จักพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์หรือเปล่า ลูกศิษย์ผู้นั้นนิ่งอึ้งสักครู่จึงตอบว่า รู้จักครับ หลวงปู่จึงกล่าวสรุปว่า เออ นั่นสิ แล้วแกทำไมจึงคิดว่าตัวเราไม่มีดี นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงถึงความเมตตาของท่าน ที่หาทางออกทางปัญญาให้ศิษย์ผู้กำลังท้อถอยด้อยความคิด และตำหนิวาสนาตนเอง หากปล่อยไว้ย่อมทำให้ไม่มีกำลังใจในการปฏิบัติ เพื่อผลที่ควรได้แห่งตน บทที่ 34 พระที่คล้องใจ เมื่อมีผู้ไปขอของดีจำพวกวัตถุมงคลจากหลวงปู่ไว้ห้อยคอ หรือพกติดตัว หลวงปู่จะสอนว่า จะเอาไปทำไมของดีภายนอก ทำไมไม่เอาของดีภายใน พุทธังธัมมังสังฆังนี่แหละของวิเศษ ท่านให้เหตุผลว่า คนเรานั้นถ้าไม่มีพุทธังธัมมังสังฆังเป็นของดีภายใน ถึงแม้จะได้ของดีภายนอกไปแล้ว ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ทำอย่างไรจึงจะได้เห็นพระจริงๆ เห็นมีแต่พระปูน พระไม้ พระโลหะ พระรูปถ่ายพระสงฆ์ ลองกลับไปคิดดู บทที่ 35 จะเอาดีหรือเอารวย อีกครั้งหนึ่งที่คณะผู้เขียนได้มานมัสการหลวงปู่ เพื่อนของผู้เขียนท่านหนึ่งต้องการเช่าพระอุปคุตที่วัดเพื่อนำไปบูชา โดยกล่าวกับผู้ที่มาด้วยกันว่าบูชาแล้วจะได้รวย เพื่อนของผู้เขียนท่านนั้นแทบตะลึงเมื่อมากราบหลวงปู่ แล้วท่านได้ตักเตือนว่า รวยกับซวยมันใกล้ๆกันนะ ผู้เขียนได้เรียนถามหลวงปู่ว่า ใกล้กันยังไงครับ ท่านยิ้มและตอบว่า มันออกเสียงคล้ายกัน พวกเราต่างยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ สักครู่ท่านจึงขยายความให้พวกเราฟังว่า จะเอารวยน่ะ จะหามายังไงก็ทุกข์ จะรักษามันก็ทุกข์ หมดไปก็เป็นทุกข์อีก กลัวคนจะจี้จะปล้น ไปคิดดูเถอะ มันไม่จบหรอก มีแต่เรื่องยุ่ง เอาดีดีกว่า คำว่าดีของหลวงปู่มีความหมายลึกซึ้งมาก ผู้เขียนขออัญเชิญพระบรมราโชวาทของในหลวงของเราในเรื่องการทำความดีมาเปรียบณที่นี้ ความตอนหนึ่งว่า ความดีนี้ไม่ต้องแย่งกัน ความดีนี้ทุกคนทำได้ เพราะความดีนี้ทำแล้วก็ดีตาม คำว่าดีนี้ดีทั้งนั้น ฉะนั้นถ้าช่วยกันทำดี ความดีนั้นก็จะใหญ่โต จะดียิ่งดีเยี่ยม บทที่ 36 หลักของพระพุทธศาสนา เล่ากันว่ามีโยมท่านหนึ่งไปนมัสการพระเถระองค์หนึ่งอยู่เป็นประจำ และในวันหนึ่งได้ถามปัญหาธรรมกับท่านว่า หลักของพระพุทธศาสนาคืออะไร พระเถระตอบว่า ละความชั่ว ทำความดี ทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว โยมท่านนั้นได้ฟังแล้วพูดว่า อย่างนี้เด็ก7 ขวบก็รู้ พระเถระยิ้มเล็กน้อยก่อนตอบว่า จริงของโยม เด็ก7 ขวบก็รู้ แต่ผู้ใหญ่อายุ80ก็ยังปฏิบัติไม่ได้ อย่างนี้กระมังที่ผู้เขียนเคยได้ยินหลวงปู่พูดเสมอว่า ของจริงต้องหมั่นทำ พระพุทธศาสนานั้นถ้าปราศจากการน้อมนำเข้าไปไว้ในใจแล้ว การถือพุทธศาสนาก็ไม่มีความหมายแต่อย่างใด บทที่ 37 พอพานของหลวงปู่ หลวงปู่เคยปรารภธรรมกับผู้เขียนว่า ถ้าแกเขียนตัวพอพานได้เมื่อไร นั่นแหละจึงจะดี ผู้เขียนถามท่านว่า เป็นอย่างไรครับพอพาน ท่านตอบว่า ก็ตัวพอนะสิ คนเราจะมีชีวิตอยู่ในโลก ไม่จำเป็นต้องร่ำรวย มีฐานะแล้วจึงจะมีความสุข มีคนที่ลำบากอีกมาก แต่เขารู้จักว่า อะไรคือสิ่งที่พอตัว ก็สามารถอยู่อย่างเป็นสุขได้ นี่ก็อยู่ที่คนเรารู้จักคำว่าพอหรือไม่ รู้จักพอก็จะมีแต่ความสุข หากไม่รู้จักพอ ถึงแม้จะร่ำรวย มีเกียรติ ตำแหน่งใหญ่โต มันก็ไม่มีความสุขได้เหมือนกัน คนที่มีเงินก็ยิ่งอยากมีเงินเพิ่มขึ้นอีก คนที่ทำงานก็อยากกินตำแหน่งสูงขึ้น มีสิ่งใดก็เป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้นไม่มีที่สิ้นสุด บทที่ 38 การสอนของท่าน วิธีวัดอย่างหนึ่งว่า ผู้ใดปฏิบัติธรรมได้ดีเพียงใดนั้น ท่านให้สังเกตดูว่า ผู้นั้นสามารถฝึกตนสอนตัวเองได้ดีเพียงใด การเตือนผู้อื่นไม่ให้หลงผิดได้นั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่การเตือนตนให้ได้ย่อมดีกว่า การสอนของหลวงปู่ท่านจะทำให้เราดูเป็นตัวอย่าง ท่านสอนให้เราทำอย่างที่ท่านทำ มิได้สอนให้ทำตามที่ท่านสอน ทุกอย่างที่ท่านสอน ท่านได้ทดลองทำและปฏิบัติทางจิต จนรู้จนเห็นหมดแล้วทั้งสิ้น จึงนำมาอบรมแก่ศิษย์ เหมือนเป็นแบบอย่างให้เราได้ยึดถือตามครูอาจารย์ว่า การแนะนำอบรมหรือสอนธรรมผู้อื่นนั้น เราต้องปฏิบัติจนแน่ใจตนเองเสียก่อน และควรคำนึงถึงสติปัญญาความสามารถของตน ถ้ากำลังไม่พอแต่จะรับภาระมาก นอกจากผู้มาศึกษาจะไม่ได้รับประโยชน์แล้ว ตนเองยังจะกลายเป็นคนเสียไปด้วย ท่านว่าเป็นการไม่เคารพธรรมและไม่เคารพครูอาจารย์อีกด้วย บทที่ 39 หัดมองชั้นลึก ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา ล้วนมีความหมายชั้นลึกโดยตัวของมันเองอยู่เสมอ ไอน์สไตน์มองเห็นวัตถุ เขาคิดทะลุเลยไปถึงการที่จะสลายวัตถุให้เป็นปรมาณู สองพี่น้องตระกูลไรท์มองเห็นนกบินไปมาในอากาศ ก็คิดเลยไปถึงการสร้างเครื่องบินได้ พระพุทธเจ้าแต่ครั้งเป็นเจ้าชายสิทธัตถะได้ทรงพบคนแก่ คนเจ็บ คนตาย ท่านก็มองเห็นถึงความไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย หลวงปู่เคยเตือนสติลูกศิษย์รุ่นหนุ่มที่ยังมองเห็นสาวๆว่าสวยว่างามน่าหลงไหลใฝ่ฝันกันนักว่า แกมันดูตัวเกิด ไม่ดูตัวดับ ไม่สวย ไม่งาม ตาย เน่า เหม็น ให้เห็นอย่างนี้ได้เมื่อไหร่ ข้าว่าแกใช้ได้ บทที่ 40 เวลาเป็นของมีค่า หลวงปู่เคยบอกว่า คนฉลาดน่ะ เขาไม่เคยมีเวลาว่าง เวลาเป็นของมีค่า เพราะไม่เหมือนสิ่งอื่น แก้วแหวน เงินทอง สิ่งของทั้งหลาย เมื่อหมดไปแล้วสามารถหามาใหม่ได้ แต่สำหรับเวลาแล้ว หากปล่อยให้ผ่านเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ ขอให้ตั้งปัญหาถามตัวเองว่า สมควรแล้วหรือกับวันคืนที่ล่วงไปล่วงไป คุ้มค่าแล้วหรือกับลมหายใจที่เหลือน้อยลงทุกขณะ จากหนังสือตามรอยธรรมย้ำรอยครูหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ จัดทำโดยกลุ่มเพื่อนธรรมเพื่อนธรรม